สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
อ่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มเมนูแรกเป็นอาหารคลีนกันก่อนนะครับ
อืม
จะทำอะไรก่อนครับพี่อ้อยครับ
ทำไก่ก่อน
ไก่ก่อน
ไก่อบกระทะ
ต้องเอาไก่มาที่เรียกว่าไก่อบกระทะเพราะว่าปกติเนี่ยพอบอกว่าไก่อบจะต้องอยู่ในตู้อบ
คุยกับเขา ครับ
ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งบางคนไม่มีตู้อบทำไงหรือเราไปเข้าป่าทำอยู่อาหารต่างจังหวัด
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ ค่ะ
ไม่มีกระทะเราจะทำไก่อบแบบไหน
อ่า
ก็คือทอดเสร็จอะไรเสร็จก็อบเลย
ค่ะง่าย
อบในนี้เลย
อบในนี้เลย
แล้วน้ำมันอ่ะแม่
ๆเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ
มัน ค่ะเป็นน้ำมันมะกอก
เดี๋ยวเขาก็ระเหยออกไปเองอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีเทคนิคการเติมน้ำ
อืมอืมอืม
เนื้อไก่จะเปื่อยมาก
หมายถึงว่าต้องเติมน้ำตลอดเวลาเหรอคะ
เติมน้ำไป รอจนน้ำงวดน้ำมันกับน้ำเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยน้ำมันจะงวดก่อนน้ำมันแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่ใช่ไหมคะ
อืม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 
พอน้ำมันงวดไปหน่อยต้องดูด้วยค่ะมันจะมีวิธีการดูอ่ะดูยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้ วก็เติมน้ำอย่างเงี้ยไปอีกประมาณ3 รอบแล้วจบ
โอ้แต่ว่าใช้เวลา
โอ้ใช้เวลา
ใช้เวลาแต่ไม่ยากค่ะ
ก็ ถ้ามันไก่ไม่เยอะก็แป๊บเดียว
มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเมนูไก่อบกระทะของแม่อ้อยส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง เครื่องไม่เยอะเลยครับ เริ่มจากน่องไก่ มันฝรั่ง เบบี้แครอทเกลือ พริกไทยดำ และน้ำมันมะกอกครับ
เราเริ่มอะไรก่อนอันนี้ต้องบุไหม
ค่ะ บุค่ะ
พริกไทยใช่ไหมคะ
บุ
ค่ะเราจะต้องตำเกลือกับพริกไทย
ได้ค่ะ
เพื่อไปหมักมัน
ก่อนเพื่อที่จะไปทาเนื้อไก่
อ๋อทา
ทานที่เนื้อไก่แล้วก่อนทอด
แม่ค่ะต้องประมาณไหนอะคะ
ก็ถ้าไก่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องเยอะประมาณ
อ๋อไม่ต้องเยอะเหรอคะแม่คะ
นิดหน่อยไม่ต้องเยอะค่ะเดี๋ยวมันจะเผ็ดค่ะ
อ๋อ
เกลือไปหน่อยหนึ่ง
นี่วิธีกำสากมันต้องกำให้แน่นแล้วก็ทิ่มเข้าไปตับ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 
ค่ะแค่นี้
เวลาพี่อ้อยทำอ่ะน้องเพลงเข้ามาช่วยไหม
ก็เคยเข้ามาหัดลองกันเพราะเดี๋ยว
ช่วยดู
แล้วแม่ก็ไล่ให้ออกไปไหม
ไม่ไล่ไม่ไล่แต่เขาแบบเสร็จยัง
เออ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 
ออกมาถามว่าเมื่อไหร่จะได้
เสร็จยัง
มาดูว่าเสร็จหรือ
กิน
แม่
ใส่อะไร
ยัง
ขานี่ได้ยัง
แต่เขาจะถามว่าแม่ทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่า
นี่เขาใช้พริกไทยน้อยมากอ่ะ
ไว้ค่อยทำเวลา
ใช่
แม่
แม่แบบ
มัน
จ๋าสูตรนี้
ไม่สะดวกอะไร
ไม่ยาก
ได้มาจากไหนแม่
อย่างเงี้ยค่ะ
คุณยายน้องเพลงค่ะ
อ๋อได้แล้วแม่ได้แล้วเอาแค่นี้ละ
เนี่ยแค่เนี้ยค่ะ
แต่จริงๆไก่วันนี้อาจจะไม่ได้คลีนมากค่ะเพราะว่ามีหนังด้วยแต่ว่า
อืม
อืม
อยากให้พี่เอกกับพี่ไฮชิมแบบอร่อยอร่อยอะค่ะมันจะอร่อยกว่าค่ะ
มีหนังด้วยใช่ไหมลูกอ่า
น้องเพลงเป็นคนเลือกอาหารทานไหมทานง่ายไหมพี่อ้อยครับ
จริงๆก็ไม่ยากนะคะมีแค่น้อยมากที่เพลงไม่ชอบทานนะคะส่วนใหญ่เขาทานได้
อืม
อ๋อ
หมด
แต่ตอนเกิดอะเลี้ยงยาก
เป็นคนที่ทาน
ตอนเด็กๆ
มากเลยเขา
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ยาก
จะไม่ทานเนื้อสัตว์เลย
เหรอ
อ้าว
ทำหมูบดตอนที่สักขวบกว่าๆค่ะเขาจะกินแต่ผัก
อ๋อ
เดี๋ยวลูกจะร้อนมือลูกเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแม่เนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวลูกจะร้อนมือ
คิดแทนลูกหมดเห็นไหมล่ะ
ใช่
คิดแทน
อืม
คราวนี้อาหารไทยเนี่ยมันทำได้ทุกคนแหละเหมือนกันหมดนะมันไม่ยากแต่มันว่า มันมีเทคนิคอะไรที่แบบว่า
ใจเย็น
ค่ะ
แต่จะทำให้อร่อยอ่ะมันยากทำง่าย
อ่ะ อ่ะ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 
อ่าทำให้อร่อยมัน
ทำเลย
นะคะ
ยาก
เช่นไก่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้างในมันจะเปิดได้นิดนึงใช่ไหมคะมันจะมีหนังที่เปิดได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
คือแบบเราจะต้อง
ทาอ๋อเราไม่ได้คลุกนี่เราทาเอา
ทา ไม่คลุกค่ะทา แล้วมันต้องทา
ให้มันแบบทุกซอกทุกมุมค่ะ
ใช่ใช่ทาให้ทั่วค่ะทาให้ทั่ว
อ๋อ
เมนูหลายๆของแม่ซุปตาที่มาในรายการเราเนี่ยครับ
เคล็ดลับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เคล็ดลับ
มันมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันไปจริงๆอย่างของพี่อ้อยเนี่ยเขาก็จะมีความละเมียดละมุน
อ่าอ่า เออ เออ
ในเรื่องของการใส่ใจว่าต้องไปทาโน่นนี่
ใช่
คือถ้าเป็นเราก็คลุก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 ไปเลยจบเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยบางคนเขาจะแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แม่ขาระหว่างคลุกไปเลยกับทาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันจะไม่
เออ ไม่คลุกไม่ทั่ว
มันจะไม่ทั่วกันคือถ้าคลุกไปเลยมันจะอาจจะแบบ
อ๋อ ละเมียดมากอ่ะ
มากค่ะ
ไปกองอยู่ที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูที่น้องเพลงทานตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะก็ทานแล้วก็ชอบมากติดใจมาก
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าแม่ทำอีกเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ที่
ต้องรีบกลับบ้านเลยค่ะถ้าเกิด
แม่จะเขียนในไลน์วันนี้แม่ทำไก่อบนะทุกคนจะแบบ
เพราะว่าที่อื่นไม่ทำใช่
<laughs> ถ้าอยากให้ลูกกลับเร็ว
อ๋อโอ
ค่ะ
เออ
เคเขาก็จะกลับมา
ๆอ๋อเป็นสูตรว่า
ทานที่บ้าน
เป็นสูตร
วันนี้แม่ทำไก่อบนะลูกทุกคน
สูตรดึงลูก เออเออ
อืม
ก็จะรีบกลับบ้าน
เออแม่ค่ะนี่หนูตั้งกระทะได้เลยไหมคะ
ใช่
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ต้องหมักไหมครับต้องหมักไหม
ไม่ต้องค่ะ
อืมอันนี้มันซึมเข้าไปเลยนะแม่เนาะ
เอาเป็นว่าเมนูนี้ทำง่ายมาก
ทำงาน
ไม่เอาแล้วเหรอครับ
แค่นี้เหรอคะ
พอแล้วค่ะแค่นี้แค่นี้
นิดเดียวเอง
โอ้
คราวนี้การทอดไก่เนี่ยวิธีทอดเนี่ยเราเอาแค่เหลือง
ค่ะ
อ่
ไม่ต้องสุก
เออ
า
เพราะเราต้องอบอีก
อ๋อต้องอบอีกรอบ
อ๋อครับ
เพราะถ้าเราทำทอดให้มันสุกปั๊บ
หนึ่ง
เดี๋ยวมันจะแข็งไปหรือเปล่า
ใช่เวลาอบมันจะได้ไก่ที่แข็ง
อ๋อ
อุ้ยลืม
นี่ไง
มันจะไม่เหมือน
อ๋อ
เคล็ดลับอีกแล้วนะพี่เอก
กัน
นี่เคล็ดลับอีกแล้ว
เคล็ดลับอีกแล้วนะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ควรจะเป็นน้ำมันที่ร้อนพอสมควรต้องให้พอดีพอดี
ถ้าแรงเกินไปแล้วเป็นไงไหมคะ
แรงเกินไป
ไหม้หรือเปล่าคะ
มันจะทำให้ไหม้
หนังมันจะไหม้เพราะเราอบเสร็จหนังมันจะต้องสวย
อ๋อ พี่เอกสูตรของแต่ละคนต้องน้ำมันร้อนที่สุดถึงจะลงของทอดได้
อ่า
มันจะทำให้กรอบนอกนุ่มในที่เขา
อ่าอ่าอ่า
ทำกันแต่ของแม่น้ำมันร้อนมากก็ไม่ดี
อืม
เพราะว่าเราจะต้องเอาไปอบ
น้ำมัน อืม
ตอนทอดไก่นะคะพยายามดึงหนังให้มันแบบสวยๆอะค่ะ
อ๋อต้องปิดเหรอ
ให้สวยๆไว้ก่อน
ดึงหนังปิดพี่เอก
ดึงหนังปิด
ให้สวยงามจะได้ดูน่าทาน
ไม่ให้หนังเปิด
ใช
ค่ะ
อ๋อ
ให้ดูนะ
่
พี่อ้อยวางของก็แบบเบามากอะ
เหลือเชื่อแล้วล่ะ
หนูลุ้นมากเวลาดู
พี่เอกบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น
อ่ะผิดที่ไหน
อันนี้
เออเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง
เพิ่มแรงตรงนี้ได้ใช่ไหม
เพลง
สุดแล้วเบอร์เก้า
ตอนน้าบอกว่าคุณแม่เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงผิดที่ไหน
อืม
จริงค่ะ
เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงแล้ว
ต้องปิดหนังไก่ว่ะ
คือค่อยๆทุก
อ่า
ตายแล้ว
เนี่
อย่าง
ต้องมานั่ง
ยอย่างเงี้
เลย
มาปราณีตอ่ะเปิดแล้วหนังเปิด
ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ
ต้องปิดหนังไก่ค่ะ
ปิดนะคะปิดให้เรียบร้อยค่ะ
ตายแล้วกูไม่กล้าทะลึ่งเลยค่ะเทปนี
ไก่จะได้ สวย้ๆปิดนิดนึง
อุ้ยกระเด็น
นิดนึงเพื่อไม่ให้
เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงต้องปิดแล้วเวลาวางก็สับวางนะคะ
นั่น
เดี๋ยวกระทะไม่พอค่ะประหยัดที่แล้วก็เราจะอบในนี้มันจะได้เสร็จออกมาสวยงาม
ประหยัดที่ประหยัดที่
ตายแล้ว
เลย
ชัดเจนไหมล่ะ
ติดกับลูกมาก
ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง
ที่สุด เออผู้หญิงผู้หญิง
แล้วปกติตอนที่ถ้าทำทานที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
เพลงต้องมีหนังไก่ไหมลูกหรือว่าเอาหนังไก่ออก
มัน
เออส่วนใหญ่คุณแม่ทำมีหนังค่ะ
ว้าย
อันเนี้ยคือการทอดอันเนี้ยค่ะคือการทำเมนูเนี้ยต้องมีหนังไก่เพราะว่าเราจะใช้น้ำมันจากตัวไก่จริงๆ
จากอ๋อจากหนังไก่ออกมาด้วย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเพลงไม่ทานเพลงก็ค่อยดึงออกตอนหลัง
อ๋อ ค่อยลอกออกเอาเนาะ
ค่อยดึงหนังไก่ออก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
จริงๆถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นอกไก่ก็ได้
เอาพอเหลือง
คล่องมาก
นะคะ
ว้าว
ตายแล้วหน้
ไก่
ผมว่า
าพี่ไม่ค่อย
กระเด็น
พี่อ้อยเราปิดก่อนได้ไหมครับ
สวย
ยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องกลับเขาเรื่อยๆไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ เปล่าหมายถึงว่าปิดฝามันได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เขาต้องกลับเรื่อยๆพี่อย่าไปยุ่งกับเขา
ต้องคอย
เอ๊ะอันนี้มันหลีไงเอ่ย
ดิ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีนะ
มัน
ไม่ต้องรีบอก
จะลดเหรอลูกจะหลีเหรอลูกจะหลีเหรอ
ไม่ต้องหลีเหรอคะ มันแรงไปปะ
ไอ้ขาระวังหน้านะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เราก็ต้องนั่งพลิกอยู่อย่างนี้เหรอตลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นิดนึงเนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้
ว่า
มันจะมีเลือดมานิดๆเห็นไหม
สวยนะ อ่า
มีเลือด
อย่างเงี้ยไม่ต้องให้ถึงขนาดแบบว่าเลือดแห้งอะค่ะเพราะเราเอา
อ๋อ
อ๋อเห็นไหมเขาเห็นเลือดออกมาด้วย
แค่แบบว่าพอสุก
เพลงทำอาหารเป็นไหม
เป็นนะคะ
เป็นบางอย่างค่ะ
ทำอะไรเป็นทำอะไรเป็น
อืมเพลงทำ
ดูท่าทางต้องเป็นไข่เจียวแน่เลยอ่ะ
<laughs> ไข่เจียวก็เป็นค่ะพอดีมีช่วงที่ต้องไปเรียนต่างประเทศก็เลยแบบต้องทำเองบ้างเงี้ยค่ะก็เปิดตามอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็ทำตาม
อื ม
อ่ะทำอะไรได้
เคยทำให้คุณแม่ทานเป็นข้าวหน้าไก่
ข้าวหน้าไก่ก็ไม่ง่ายนะ
โอ้แม่เจ้าไก่ทำยังไงไปซื้อไก่สุกมาแล้วแล้วมาสับแล้วก็ใส่กันหน้าใส่ข้าวอย่างนี้เหรอลูก
ก็โอเค ก็แบบเปิดสูตรเอาอะค่ะ
ข้าวหน้าไก่
ค่ะ
เอาไก่มาทอดแล้วมาสับสับสับ
ก็ ค่ะก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็แบบว่าทำตามใน อินเทอร์เน็ต
เห็นไหมล่ะ
แต่หนูก็เกินเหตุ
อยากกินอะไรอร่อยต้องใจเย็น
เดี๋ยวยังข้องใจเรื่องข้าวอบ
ประมาณ
เรื่อง
10 นาที
ๆยังไม่
ข้าวอบ
15 นาทีเติมที
จบอีกเลยเนี่ย
ไม่ข้าวอบน้องเพลงไง
จบแล้ว
โอ้โห
คืออยากรู้ว่าทำกินได้ไหม
กินได้ข้าวหน้าไก่ทำให้แม่กินตอนนั้นแม่
ต้องถามแม่สิถามแม่สิว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเลย
บอกว่าโอเค
อร่อยอร่อย
พี่อ้อยชมหรือเปล่า
จริงๆลูกสองคนนี้ไปหัดทำกับข้าวจากที่ไหนไม่รู้ลูกชายก็ทำเก่ง
เออจำ
อ๋อ
เออ
จากแม่สิ
ไม่อ่ะทำเมนูที่เราไม่เคยทำด้วย
อ๋อ
เปิดอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองทำตามแล้วก็แบบ
ความพยายาม
เน้นแบบปรุงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชอบ
ถามกู ถามกู Google
ถามพี่กูถามพี่
ถูกค่ะ
ถามพี่กู
กู
วันก่อนลูกชายก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกับอ้อยแล้วก็บอกว่าแม่ขอซื้อสปาเกตตี้นะเขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อแม้กระทั่งที่ตีไข่บอกที่บ้านก็มีบอกแม่ไข่สามลูกนะสามลูกอะไรใหญ่ขนาดนี้อันทั้ง200อันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
พี่กู
อ๋อ
อ่ะถ้าอยากได้เอาไปเลยเดี๋ยวไม่อร่อยจะมาโทษที่ตีไข่ว่าแม่ไม่ให้ซื้อก็อยากซื้อซื้อไปเลย
อ๋อ
เขาก็ไปทำเสร็จเขาก็ไปให้น้องข้างบ้านญาติญาติอาหารลองทาน
อ๋อ
นะเขาก็ทำเขาอยากทำเขาก็ทำทานเอง
เออ
โอเคดับไฟดับไฟ
ดับไฟดับไฟ
ค่ะ
เนี่ย
เรียกเข้า
อ่าโอเค
อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้แล้วนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะจะมีกระเด็นอีกไหมคะแม่คะเรียก
เอาน้ำ
ตอนนี้อาจจะมีค่ะ
เข้าไปดิหน้าเข้าไปดิ
ตอนนี้อาจจะมี
เอาหน้าเข้ามาเอามาดิ
อ่ะไม่
เออเออเออ
อ่ะพี่
ไม่
ใส่ด้านโน้นไม่ผมกัน
กลัวกลัว
ไม่เป็นไร
ฝาไว้ เดี๋ยวมันกระเด็นนะพี่
ไม่กระเด็นเชื่อ
เขารู้
อ่า
สิไม่กระเด็น
สูตรของเขาเขารู้สูตรของเขา เออ
ต้องสู้ค่ะต้องสู้
อ๋อใส่ไปทั้งน้ำทั้งน้ำมันเลยเหรอคะ
ถูกค่ะไม่กระเด็นค่ะแปลกค่ะ
หมอถ้าใส่น้ำมันไม่กระเด็นเหรอคะโอเคสนิท
ค่ะคราวนี้เร่ง
อ้าว
กันละสนิทกันละ
ไฟได้แล้วค่ะเร่งไฟเร่งไฟ
โอเคค่ะปลอดภัย
ทีนี้เร่งไฟ
เร่งไฟ
เร่งไฟ
เร่งให้สุดเลยคือถ้ามีเวลาที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องสุกมากไม่ต้องสุดมากให้
ปิดไหมแม่ปิด
อันนี้ปิดไหมครับพี่อ้อย
ปิดฝาไหมคะ
ปิดค่ะแล้วก็ปิด
อันนี้คือขั้นตอนการอบแล้วถูกไหมคะ
เรา
จบ
โอ้อันนี้มี
รู้แล้ว
จบ
ทอดแล้วก็มีอบ
เดี๋ยวจะมีเทคนิคการบอกว่าตอนไหนถึงจะเติมน้ำ
ห้ามอบด้วยไฟแรง
อ่า
ก็พอประมาณแต่ถ้ารีบ
พอประมาณ
อันนี้แรงสุด
ก็ต้องแรงสุดแต่มันจะไม่อร่อยมันต้อง
ต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆไปนี่ถือว่าเมนูนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่การปรุงรสไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเหรอครับ
ปานกลางใช่ พี่กินไม่ถึงหรอก เรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวน้ำมันจะค่อยๆแห้งแล้วก็เติมแล้วก็แห้งแล้วก็เติมสัก3ที
อุ้ย อ่ะ ถ้างั้นท่านผู้
คราวนี้
ค่ะเสร็จ
ชมครับ
มันจะมีอันนี้ค่ะแครอทกับมันฝรั่ง
เลย มันฝรั่ง
ที่เราใส่เข้าไปอีกตอน
ทานคู่กัน
ใส่เข้าไปอีก
จบเหรอคะ
ในระหว่างที่เราทำตรงเนี้ยจริงๆแล้วก็เอาแครอทกับมันฝรั่งเนี่ยตั้งหม้ออีกหม้อหนึ่งแล้วต้ม
อ้าวเลยเอาเลยไหม
ข้าวต้ม
ไม่สิไม่เป็นไร
เอาเขาต้มไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาทำได้แต่ว่าตอน
เขาต้มไปแล้ว
ใช่
นี้อยากจะ
ทำอีกเมนูได้เลยหรือว่า
พักสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ยเราจะทำอีกเมนูหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ยังอุ่นไปเรื่อยๆแต่ในขณะ
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
เดียวกัน ไม่เสียเวลาเป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองค่ะ
ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองของแม่ซุปตาคนนี้ครับน้องเพลงครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีในโปรเจกต์พิเศษกับข้าวแม่สุดเด็ดแม่ซุปตาที่แฟนๆรายการได้โพสต์ภาพและบรรยายความประทับใจกับข้าวฝีมือแม่ของคุณที่คิดว่าเด็ดที่สุด พร้อม #JSL #กับข้าวแม่ #สูตรเด็ดกับข้าวแม่ เพื่อลุ้นรับ gift voucher ที่พักสุดชิคจากเพลินวาน2รางวัลคือ รางวัลยอดไลค์มากที่สุด1รางวัล และรางวัลยอดแชร์มากที่สุด1รางวัลนะครับ แล้วรายชื่อผู้โชคดีทั้งสองท่านก็ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วขอแสดงความยินดีด้วยและที่สำคัญอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ
เนี่ยมาเดี๋ยวมาจะดูนะทำเนี่ยมัน
โอ้อันนี้ทำยังไงอะคะมันใหญ่
โอ้โหดู
ใหญ่นิดนึง
ใหญ่มาก
จับหน้าเชือดนิ้วตัวเองมากเลย โอ้โห
โอ้
หมายนึกว่าสับกระดูกหมูอ่อน
ทำไมต้องให้รอให้น้ำเดือดก่อนครับพี่อ้อย
มันจะได้ไม่คาว
นี่ไง
ถ้าอยากกินข้าวท่านผู้ชมไม่ต้องให้น้ำเดือดท่านผู้ชมก็ใส่ไก่ไปเลย
ถ้าน้ำไม่เดือด
ใครอยากกินไก่สดก็ไม่ต้องใส่ไก่ลงไปเลย
นี่
นั่น
ก็ได้
ไงช่วยด้วยลูกดีมากขอบคุณมาก